สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางวิทยาลัยของเรานะคะ ได้จัดกิจกรรมแห่เทียนจำนำพรรษา ที่วัดสังวรและวัดปางหลวงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมบรรยากาศในการแห่เทียนจำนำพรรษาได้เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศการแห่เทียนเข้าพรรษาเป็นยังไงกันบ้างคะ อิ่มบุญไปตามๆกันเลย ส่วนงานหน้าจะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ